สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ คุณผู้ชมวันนี้ป้าพรอยู่ที่เพลาเพลินนะคะ เพลาเพลินนี้อยู่ที่อำเภอสามชุกนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่มาเที่ยวตลาดสามชุกร้อยปีจะมานั่งที่เพลาเพลินก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้าพรจะบอกเส้นทางคุณผู้ชมวิ่งมาจากทางตลาดสามชุกร้อยปีก็คือทางนี้นะคะ ทางนี้สามชุกตลาดร้อยปีวิ่งมาเรื่อยๆนะคะ วิ่งมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอร้านคอนโต๊ะมุกคอนโต๊ะมุกก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะมียูเทิร์นด้วย จะยูเทิร์นตรงนี้ก็ได้ก็จะมาเจอร้านพอดีเลยนะคะ ถ้ายูเทิร์นปุ๊บเจอเลย หรือจะไปยูเทิร์นที่หน้าวัดบ้านทึงก็ได้นะคะ ขับไปเลยไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นวัดบ้านทึง จะยูเทิร์นตรงนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ขับมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอร้าน ของเพลาเพลินเพลาเพลินนะคะ นี่เพลาเพลินจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพลาเพลินก็จะเป็นคาเฟ่แต่ว่ามีอาหารด้วยนะคะคุณผู้ชมมีอาหารด้วย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปกันข้างในเลยนะคะคุณผู้ชม ก็ เราเข้าไปด้านในนะคะ รถวิ่งอาจจะหนวกหูนิดนึงข้างนอกนะคุณผู้ชม เราก็เข้าไปด้านใน นี่คือบริเวณหน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเพลาเพลินนะคะ เพลาเพลินจะเปิดทุกวันนะคะ หยุดทุกวันอังคารนะคะ นี่มีเบอร์โทรด้วยนะคะ ร้านเปิดประมาณ9โมงก็ปิดประมาณ5โมงเย็นนะคะคุณผู้ชมนี่คือบริเวณหน้าร้านนะคะร่มรื่นนะคะคุณผู้ชมร่มรื่นดีมากเลยนะคะนี่ ประมาณนี้ รายการอาหารเขาก็มีมากมายมีเครื่องดื่มนะคะ มีสเต็กนะคะสเต็กเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มียำต่างๆ แล้วก็มีข้าวตามสั่งด้วยนะคะคุณผู้ชมประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ ด้านในของร้านนะคะ ที่นั่งทำน่ารักมากเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ ก็ประมาณนี้ประดับได้สวยตกแต่งได้ดีมากเลยนะคะ นี่เป็นที่นั่ง นะคะเป็นที่นั่งของในร้านเขานะคะ คุณผู้ชม นั่งเพลินๆเย็นๆสบายๆนะคะ หรือจะเป็นด้านนอก open air ก็ได้นะคะ หรือด้านในก็ได้แล้วแต่เลยนะคะคุณผู้ชม เราได้สั่งอาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของอาหารกันนะคะ นี่ฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะเราสั่งสเต็กอันนี้เป็นสเต็กหมูนะคะ ชิ้นใหญ่มากเลยนะคุณผู้ชมนี่สเต็กหมู ก็มีสลัดมาหน่อยหนึ่งเฟรนช์ฟรายและมีขนมปัง ส่วน จานนั้นเป็นสเต็กเนื้อนะคะสเต็กเนื้อนี่100กว่าบาทนะ
129
129นะคะ สเต็ก
medium rare นะเดี๋ยว
medium rare medium rare medium rare อันนี้น้ำบ๊วยนะคะน้ำบ๊วยที่เราสั่งมารสชาติอร่อยมากเข้มข้นมากเลยนะคะน้ำนี่แก้วละเท่าไหร่นะ จำได้ไหม
45
ประมาณ45นะคะถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้นะคะ อันนี้99นะคะสเต็กหมูราคาก็ไม่แพงนะคะคุณผู้ชมเราเทียบกับปริมาณที่ได้นะคะก็โอเคอยู่เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนเลย เดี๋ยวถ่ายให้ก่อนดีกว่า
คุณผู้ชมคะกินกินไปแล้วก็ปรากฏว่าเราเจอ
นี่ medium rare rare แล้วค่ะ rare แล้ว นิ่มมากขอบอกว่านิ่มมากอร่อยอ่ะ
คุ้มค่าเกินราคาเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะสเต็กหมูเห็นไหมคะ ดูสิคะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย <laughs> ดูจากจานไม่เหลือเลยเกลี้ยงมากนิ่มมากขอบอกว่ามันอร่อยอ่ะคุณผู้ชมแล้วนี่สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะเอาไปฝากหลานสาวตัวเล็กที่บ้านนะคะส่วนเนื้อนี่ยังแบบว่าอร่อยมากกลัวจะหมดเสียดาย
ออมอยู่
<laughs> หอมกิน <laughs> รู้สึกว่า อร่อยไปทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยดูซิสั่งมาก็เกลี้ยงเลยนะคะนี่ คุณผู้ชมอยากจะมาอร่อยแบบป้าพรบ้างนะคะก็มาเลยนะคะ playlaploen เปิดทุกวันนะคะยกเว้นวันอังคารวันอังคารคุณผู้ชมไม่ต้องมานะเพราะว่าร้านเขาปิดนะคะคุณผู้ชมคือบรรยากาศภายในร้านน่ารักมากแต่งได้สีสันสดใสน่านั่งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะคนไม่พลุกพล่านนะคะนั่งแบบสบายๆชิวๆชิวๆเลยนะคะคุณผู้ชมประมาณนี้คุณผู้ชมคะก็เปิด9 โมงนะคะถึงประมาณ5 โมงเย็นนะคะคุณผู้ชมก็มาทานอาหารกันได้มีมากมายหลากหลายเลยเยอะแยะมากเลยนะคะถ้าให้ป้าพรพูดก็คงจะพูดไม่หมดแน่เลยเมนูเขาเยอะมากจริงๆนะคะก็แต่
มียำมีโรตีมีคอฟเฟิล
มียำมีโรตีมีคอฟเฟิลด้วยนะคะคุณผู้ชมมีไอติมด้วยใช่ไหมโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมมาได้ลองแบบป้าพรบ้างจังเลยนะคะก็
ไอติม มีวาฟเฟิลเยอะ
ป้าพรบอกว่าสเต็กนิ่มมากขอบอกว่านิ่มมากและปริมาณก็ได้เยอะอยู่นะคะราคานี่ ถือว่าไม่แพงนะคะเพราะว่าตอนนี้หมูก็ขึ้นเนาะราคาก็โอเคอยู่เลยนะคะของเทียบกับความอร่อยนี่ใช้ได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็อยากให้มาชิมกันนะคะมาชิมกันนะคะคุณผู้ชมมาได้เลยมาได้เลยแล้วก็ร้านก็มาไม่ยากนะคะ มาไม่ยากเลยโอเคนี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะคลิปนี้ต้องแค่นี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ